คราวนี้เราจะมาดูวิธีการเขียนคำตอบ ก่อนที่จะเริ่มเขียนคำตอบให้นักเรียนเช็ค ข้อความที่กำหนดและเลขกำกับก่อน ตัวอย่างบทความเรื่องนักเรียนดี เลขกำกับหมายเลข ศูนย์หนึ่ง มีข้อความที่กำหนดก็คือการคบเพื่อนเลว ศูนย์สอง คุณภาพการเรียนการสอน ศูนย์สาม คุณภาพสถานศึกษา ศูนย์สี่ คุณภาพอาจารย์ ศูนย์ห้า นักเรียนดี ศูนย์หก เป็นคนดี ศูนย์เจ็ด พื้นฐานจิตใจนักเรียน ศูนย์แปด เรียนเก่ง ทำไมนักเรียนจะต้องมาเช็คข้อความทั้งหมดนี้ก่อน นั่นเป็นเพราะว่าข้อความทั้งหมดนี้นักเรียนจะต้องใช้ในการเชื่อมโยงตั้งแต่ตอนที่อ่านในบทความ โดยเฉพาะข้อความในข้อสอบจะเป็นบทความที่ค่อนข้างยาว มาเริ่มอ่านบทความกันเลยนะคะ บทความนักเรียนดีเป็นอย่างไร หากจะกล่าวอย่างสั้นที่สุดก็คือ นักเรียนดีจะต้องมีคุณสมบัติหรือองค์ประกอบอย่างน้อยสองอย่าง คือ เรียนเก่งและเป็นคนดี นักเรียนจะเจอข้อความที่กำหนดสองอันก็คือ นักเรียนดี มีคุณสมบัติ เรียนเก่ง และเป็นคนดี นักเรียนดีคือ ศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเขียน ศูนย์ห้า มีคุณสมบัติก็คือมีองค์ประกอบใช้ส่วนของเส้นตรงที่แทนด้วยตัวอักษรดี เรียนเก่ง เรียนเก่งคือ ศูนย์แปด เอามาเขียน ศูนย์แปด และเป็นคนดี เป็นคนดีคือ ศูนย์หก เพราะฉะนั้น ศูนย์ห้า จะมีองค์ประกอบอยู่สองอันก็คือ ศูนย์แปด กับ ศูนย์หก ต่อกันเลยนะคะ เหตุปัจจัยที่ส่งผลให้นักเรียนเป็นนักเรียนดี มีหลายอย่าง เช่น พื้นฐานจิตใจนักเรียน คุณภาพการเรียนการสอน คุณภาพอาจารย์ผู้สอน คุณภาพสถานศึกษา นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านักเรียนจะเจอข้อความอีกอันหนึ่งก็คือ เป็นนักเรียนดี แต่ตัวนี้จะไม่ได้พิมพ์หนาและ เพราะว่าเป็นการพูดถึงเป็นครั้งที่สอง เหตุปัจจัยที่ส่งผล เหตุปัจจัยที่ส่งผลก็คือตัวที่เป็นหัวลูกศรชี้ แสดงว่าสิ่งต่อไปนี้จะส่งผลทำให้เป็นนักเรียนดี อะไรบ้าง หนึ่ง พื้นฐานจิตใจนักเรียนก็คือ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ทำให้เกิดเป็นนักเรียนดีก็คือ ศูนย์ห้า คุณภาพการเรียนการสอนคือ ศูนย์สอง ศูนย์สอง จะทำให้เกิดนักเรียนดีก็คือ ศูนย์ห้า คุณภาพอาจารย์ผู้สอนคือ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ก็ทำให้เกิด ศูนย์ห้า คุณภาพสถานศึกษาก็คือ ศูนย์สาม ศูนย์สาม จะทำให้เกิด ศูนย์ห้า หมดละ ต่อไปไปดูอีกข้อความหนึ่งค่ะ สำหรับคุณภาพการเรียนการสอนนั้น นักเรียนจะเจอคำที่เขากำหนดก็คือคุณภาพการเรียนการสอน นอกจากเรื่องห้องสมุด อาคารสถานที่ อุปกรณ์ สื่อการศึกษา ยังขึ้นกับคุณภาพอาจารย์ด้วย นักเรียนจะเจอข้อความอีกข้อความหนึ่งที่กำหนดก็คือคุณภาพอาจารย์ สองข้อความนี้มีความสัมพันธ์ว่าขึ้นกับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณภาพอาจารย์ก็คือ ศูนย์สี่ จะมีผลต่อคุณภาพการเรียนการสอนคือ ศูนย์สอง ใช้ลักษณะแบบนี้ คุณภาพอาจารย์